ก็งงอยู่เหมือนกันฮะว่านักลงทุนหลงลืมตัวนี้ไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยพูดคุยกับคุณยงสิทธิ์โลดศรีกุลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TIPCO ฟู้ดจำกัดมหาชนมีการบอกออกมาฮะคุณผู้ชมฮะว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทขยายผลิตภัณฑ์เข้าสู่แบรนด์สมุนไพรทิปโก้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจรแคปซูลซึ่งมีสารสกัดนะครับเอนโดกาโฟริดีนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยมันเป็นตัวเลขทางเคมีนะครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับการรับประทานว่ากันง่ายๆแหละครับว่ามีมาตรฐานขึ้น ขึ้นทะเบียนอย.อย.เรียบร้อยนะฮะวาง จำหน่าย หลายทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Shopee เว็บไซต์บริษัทกระแสตอบรับคุณผู้ชมก็เดาถูกอยู่แล้วแหละว่ามันจะดีขนาดไหนนะฮะเขาบอกว่าดีมากจนเริ่มผลิตไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็ เตรียมที่จะเดินหน้าสมุนไพรมันคืออนาคตจริงๆนะครับสารสกัดจากขมิ้นชันมะขามป้อมกำลังเดินหน้าอยู่นี่นะฮะจะวางจำหน่ายครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเดินหน้าเรื่องสมุนไพรจากนี้ต่อไปคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงละ เพราะอะไรถ้าสมุนไพรอะไรมันดีตอนนี้เราเข้าใจเรื่องของราวของสรรพคุณสมุนไพรไทยมากขึ้นแล้วถ้าอะไรมันดีเขาสามารถเดินหน้าได้ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เจรจากับร้านขายยาและโรงพยาบาลหลายแห่งหมายความว่าเขารุกช่องทางนี้เต็มๆจริงๆครับคุณผู้ชมครับและเขาก็บอกออกมานะฮะว่าณขณะนี้มันไม่เพียงแค่สมุนไพร สิ่งที่เขาเดินหน้าเขารุกตัวของโปรตีนพืชด้วยเพราะว่าเขามีการปรับโครงสร้างองค์กรคุณผู้ชมบริษัทไหนประกาศปรับโครงสร้างองค์กรเราต้องเข้าไปดูเราจะได้รู้ว่าบริษัทนี้เนี่ยเขาปรับโครงสร้างองค์กรแบบไหนอย่างไร ทิปโก้ปรับโครงสร้างองค์กรเป็นทิปโก้เน็กมีสามเรื่องด้วยกันที่เขาจะทำเรื่องแรก Innovation นวัตกรรมเรื่องสอง Digital เรื่องสาม Trust คุณผู้ชมว่ามันเหมาะกับสมัยใหม่หรือเปล่าอ่ะไปคิดดูนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สิ่งที่เขากำลังเดินหน้าอยู่กำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์โปรตีนจากพืชหรือว่า plant based ซึ่งถือว่าเป็นอาหารสุขภาพคุณผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นที่เกี่ยวพันกับโปรตีน plant based เนี่ยมี พี อี เท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องนี้อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องราวของเครื่องดื่มออร่า คุณผู้ชมตอนนี้ผู้บริหารยอมรับกันเต็มๆเลยว่า ผลิตภัณฑ์น้ำแร่ออร่า demand ล้นมากๆคนตุนนะฮะคนเอาไปบริจาคครับคุณผู้ชมครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับคุณผู้ชมครับยอดขาย Delivery เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ส่งผลบวกกับเขาแต่มีบวกก็ต้องมีลบเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือพวกสควิชบาร์ซึ่งเคยเป็นบาร์ ที่ขายน้ำผลไม้ของทิปโก้ของเขาเนี่ย วันนี้เนี่ยเดิมมีหกสิบสาขาวันนี้ลดเหลือสามสิบสาขาเพียงแต่ว่าโชคดีหน่อยตัวนี้เนี่ย ยอดมันไม่ได้มากสำหรับตัวของทิปโก้นะครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของ เครื่องดื่มที่เป็นผลไม้อันนี้เนี่ยทรงตัวครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูนะฮะนั่นก็คือตัวนี้ฮะ เดี๋ยวจะทันไหมนะฮะผมต้องขออนุญาตผู้บริหาร เอ็ม อาร์ แป๊บหนึ่งนะครับนะฮะ ท่านมารอแล้วแหละเดี๋ยวสักครู่นะครับแต่ผมอยากเวลาคุณผู้ชมดูพวกนี้เนี่ยผมอยากจะเปิดให้คุณผู้ชมดูเข้าเซ็ตเลยฮะแล้วก็เข้าไปดูงบการเงินผลประกอบการของเขาเลย Tipco Food จำกัดมหาชนนะครับแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมันทำให้ผมแบบฮะเกิดอะไรอะไรนะนะฮะนั่นก็คือว่าไปดู พี อี ของเขาแต่บอกคุณผู้ชมก่อนนะนี่คือ พี อี ย้อนหลังสี่ไตรมาส อยู่ ห้าจุดสามหนึ่ง พี อี อยู่ ห้าจุดสามหนึ่ง คุณผู้ชมเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆที่ทำเกี่ยวข้องกับเอาสมุนไพรนะคุณผู้ชมเอา ดี โอ ดี อ่ะสมุนไพร นะครับ พี อี อยู่ประมาณสัก สามสิบเอ็ดจุดแปดเก้า เอาอีกตัวหนึ่งนะฮะทำโปรตีนจากพืชใช่ไหม เอ็น อาร์ เอฟ เข้าไปดูหน่อยนะครับ เอ็น อาร์ เอฟ พี อี อ่ะหนึ่งร้อยแปดนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูแบบนี้เนี่ยมันย้อนหลังคุณผู้ชมต้องพยายามดูไปข้างหน้าให้ได้แต่ผมเอาย้อนหลังมาให้คุณดูก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปศึกษาด้านด้านข้างหน้ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ พี อี ค่อนข้างที่จะต่ำอยู่เหมือนกันท่ามกลางเรื่องราวของการเติบโตในอนาคตที่เขากำลังจะทำอยู่นี่คือสิ่งที่เอามาให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อนแล้วกันในเรื่องราวของ Tipco ครับคุณผู้ชมครับแล้วปีที่ผ่านมาเขาปันผลอยู่ประมาณสัก สิบ หนึ่งบาทคิดเป็นยิวประมาณสักสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมมันต้องตัดไปหน่อยเพราะว่าเขาเอากำไรสะสมมาปันผลประมาณสักห้าสิบสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณสักห้าสิบสตางค์ที่ปันผลให้กับเรานะก็ฉะนั้นก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวของ Dividend Yield นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็ถือลูกก็คือ Tasco ด้วยปีที่ผ่านมาดีก็อาจจะได้ Tasco มารวมด้วยก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่ว่ามันรวมประมาณสักแค่ครึ่งปีแรก